เฮ้ย แหมแหมแหมไม่ได้ขับรถมาตั้งนาน เฮ้ย จะมีคนยังจำได้ไหมเนาะ เอาล่ะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ กับจิงโจ้ และอยู่เรามาอยู่ในเกม เอ่อ Taxi Simulator นั่นเอง หลังจากที่ผมเนี่ยห่างหายไปกับเกมนี้มานาน ผมก็มารับบทเป็นเฮ้อลุงโจอีกแล้วนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยว อ้าว รถเป็นอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ ลุงโจ จะ เอ้ย รับลูกค้าได้สักกี่คน โอ้ย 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 เจอลูกค้าแล้ว เฮ้ย เมื่อ เมื่อวานเนี่ยไปฟังเพลงเพลงหนึ่งมา โอ้ย มัน ไพเราะเสนาะหูเหลือเกิน ไหนลองถามเผื่อลูกค้าคนนี้จะรู้จัก อ้อ อ้อมรถอยู่โทษที โรลส์รอยนะ รู้จักไหม โรลส์รอย
I hope you're a safe driver.
รถมันจะยาวนิดนึง อืมอืมเข้าใจ เข้าใจ อ้อ แมรี่เหรอ โอเค เข้ามา เข้ามา มา เนี่ยหนู รู้จัก ไหมไอ
What's that funny smell in your car?
ชื่อเพลงอะไรนะ แทนบ๋อยอ่ะ แทนบ๋อย เมื่อวานฟังมานะ ลุงโอ้ย รู้สึกประทับใจเหลือเกิน แต่ อืม มัน เป็นเพลงแบบ ภาษาออกจะเป็นต่างประเทศหน่อยหนึ่งด้วยอะนะ อืม ว่าแต่หนู หนูจะไปไหนเนี่ย อ๋อ ไปแถวๆนี้ค่ะ <laughs> เอา เอางั้นเหรอ เอาได้ได้ ลุงก็ ก็ขับไปเรื่อยๆแล้วกันนะ <laughs> เอาที่เนี่ย ไอ้เพลงนั้นเนี่ยนะ มันมีท่อนหนึ่งที่แบบ อาชิกะดิว อะที่ปต่อยแบบ
Is it usually this crowded?
โอ้โห ต้อง ต้อง หนูต้องไปฟังนะ ต้องไปฟังชื่อเพลงแทนบ๋อย เนื้อเพลงดีมากเลย ความหมายเพลงซึ้งจับใจ แหม ว่าแต่ ฟังเมื่อวาน วันนี้ก็ยังจำท่อนร้องมันไม่ได้เลย <laughs> เอาละ อ่า ถึงแล้วใช่ไหม เออ จริงๆมันใกล้แค่นี้หนูก็เดินมาก็ได้นี่หว่า เออ เอาเถอะ เออ ไปดีมาดีนะหนู เออ หกร้อยบาท อ้อ วิ่งนิดเดียวก็ได้หกร้อย อ้อ ชีวิตแท็กซี่นี่มันดีจริงๆ เอาล่ะ เจอลูกค้าคนที่สองแล้วครับผม อ่า หวัดดีหนู อ่า รถมันยาวนิดนึง โรลส์รอยน่ะ รู้จักเปล่า <laughs> อ่าอ่าหวัดดีหวัดดีขึ้นรถมาขึ้นรถมา
Hello.
ชื่ออะไรเนี่ยคาคาเทนคาเทน <laughs> อ่านชื่อผิด เอาละ อ่าหนูรู้จักเพลงแทนบอยไหม แทนบอยอ่ะฮะ ก็แทนเพลงแทนบอยไงรู้ไหมเนี่ยตอนเนี้ยเป็นเพลง ดังที่สุดเลยนะแล้วมียอดวิวสี่ล้านวิวแล้วด้วย เออ แต่เพลงมันเป็น เหมือนเพลงไทยปนกับเพลงต่างประเทศนิดนึงอะนะ อ่าโอ้ลืม
I like your car.
เลยคุยเพลิน มันคนละทางนี่หว่าเออขอโทษขอโทษ กลับรถแป๊บ อืมอืมไปไปไปกัน ว่าแต่ อืม รู้จักเพลงแทนบอยไหม <chuckles> ยังยังยังไม่จบ อ้อจริงๆนะเพลงมันเพราะมากเลยนะเพลงแทนบอยเนี่ย แบบซึ้งจับใจเลย เมื่อวานลุงฟังนะลุงน้ำตาไหลเลยทีเดียวไอ้ เพลงเนี่ย
Did you reach the speed of sound yet?
เออ โอเค เดี๋ยวหนูไปฟังค่ะเออเออเออลองไปฟังดูนะยอดวิวเขาสี่ล้านวิวแล้วด้วยเออ เพลงแทนบอยดีจริงๆฮะ เนื้อเพลงมันมันเป็นยังไงเหรอคะแบบ มันมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ เออมันเนี่ยมันเรื่องมันมีอยู่ว่าไอ้นะไอ้คนที่ชื่อแทนนะ มัน มันไปอยู่ร้านกาแฟ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ร้านกาแฟมันอยู่ร้านคาเฟ่ แล้วมันไปเจอสาว
Is this the fastest route?
มันก็เลย สะบึมกึมกรี ประมาณประมาณนั้นแหละมั้ง <chuckles> สะบึมกึมกรีแปลว่าอะไรคะ เออนั่นแหละหนูต้องไปฟังมัน มันความหมายลึกซึ้งมันมันโอ้โอ้โอ้เดี๋ยว <chuckles> โอ้ยอย่างดีไม่เออเมื่อกี้ไม่ทันได้ฝ่าไฟแดงเอาเอา เฮ้ย เฮ้ยไฟ ไฟมันงงเฉย
Hurry up!
โอ้โหโอ้ยหนูใจเย็นใจเย็น คืออ๋อไม่อยากฟังลุงแล้วใช่ไหมโอโอเคโอเคลุงจะไม่สปอยแล้วกันนะแต่แต่หนูหนูต้องไปฟังนะเออเออเพลงเขาดีจริง แม่ยอดวิวตั้งสี่ล้านวิวแล้วเนี่ย วิว โอ้โอ้โอ้กระตุกกระตุก อ่า ว่าแต่บ้านหนูอยู่ไหนเนี่ยทำไมมันลึกจังเลยเนี่ย อ๋อ ตรงนั้นแหละค่ะ เออ เอ้ย ตรงสีเขียวๆนั่นใช่ไหม เออ ดีดีดี
This city is so pretty.
ปึ๊ บ เอาละ ถึงแล้ว อ่า โชคดีนะหนู เอาลงรถสิ อ๋อ เอารถอยู่ค่ะ โอเค โอเค รถลุงมันยาว โรลส์รอยซ์น่ะ เอา เอาไม่จ่ายตังค์เฉย ไม่รู้ว่าแหลกวะ <laughs> โอเค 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 อ่า วันนี้หาลูกค้าอีกสักคนละกัน มันจะต้องมีใครรู้จักเพลง เอ้ย มันต้องมีใครรู้จักเพลงแทนบ๋อยบ้างแหละนะ เอ๊ะ เราอยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ รถมันติดอะไร เอ๊ะ ไม่น่าใช่แล้วนะ โอเค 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 เอาใหม่ใหม่เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาหาลูกค้ากันต่อ เผื่อมีใครรู้จักเพลงแทนบ๋อยบ้าง คนนี้แหละต้องรู้จักเพลงแทนบ๋อยอะ เชื่อสิ อ่า หวัดดีหนู ขึ้นมา ขึ้นมา
I need a taxi.
เออ รถมันยาวหน่อย เดิน เดินหน่อยนะ จะได้ถือว่าเป็นออกกำลังกายน่ะ เออ
Hi, how are you?
มา ชื่ออะไรเนี่ย อาริเทียเหรอ เอ้ย ชื่อ เอ้ย ชื่อน่ะ อ่านยากจัง ขอเรียก
Is this the fastest route?
อ้าย ที่รักได้ไหมจ๊ะ โอ้ย โทษ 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 ความรักมันบังตาลุงก็เลยขับรถเมาเมานิดนึง อ่ะไปไปเลยไปกันต่อ หนู คือเนี่ยเมื่อวานลุงฟังเพลงหนึ่งมานะ มันเพลงที่ดังที่สุดตอนนี้เลย รู้จักเป้า
I love your car.
เพลงแทนบ่อยนะฮะเพลงอะไรนะ เพลงอะไรนะลุง แทนบอย รู้ไหมตอนนี้มีสี่ล้านวิวแล้วนะ ดังที่สุดในตอนนี้เลย คือแบบเพลงแบบตูนบอดี้สแลมเพลงอะไรแบบชิดซ้ายชิดขวาไปหมดเลย จริง จริงเหรอครับเออ เนี่ย ฟังมาแล้วใช่ไหมเนี่ย เพลงเนี้ยอ๋อเมื่อวาน ฟังมาแล้วค่ะ
Hurry up.
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เนี่ย ฟังมาแล้วใช่ไหม เพลงแทนบอย คือ เนี่ย โหเมื่อวานลุงไปฟังมา ลุงถึงกับร้องไห้เลยนะ ร้องไห้เพราะอะไรคะ คือที่นอนมีมด มดกัด โอ้โทษโทษโทษไม่หาไม่หา เอาล่ะ หนู ลุงซึ้งใจจริงๆ ในที่สุดก็มีคนฟังเพลงแทนบ่อยเหมือนกัน เมื่อกี้ถามสองสามคนไม่มีใครฟังเลย เอาโอ้เชี่ยเลยไฟแดงโทษโทษกลับแป๊บ ไปลุงกลับได้ด้วยเหรอคะ เออน่า นี่ประเทศกะลาขับยังไงก็ได้ เออ เอาละถึงแล้วนะ
Nice car.
เออ โชคดีหนูโชคดีโชคดี เอาล่ะฮะ ก็เป็นไงกันบ้างฮะสำหรับคลิปในวันนี้โอ้พูดถึงผมก็ชอบจริงๆนะเนี่ย เพลงแทนบ่อย คือเมื่อวานฟังประมาณเกือบเกือบสิบรอบได้ คือแบบวิ่งวิ่งออกกำลังกายอยู่แล้วก็ฟัง แล้วก็ก็อยากฟังอีก แล้วถึงตอนเนี้ยก็ยังหายสงสัยไม่ได้เลยว่า สรุปแล้ว เอ๊ะ พี่แทนคนนั้นเนี่ยที่อยู่ร้านคาเฟ่เขาเขาจีบผู้หญิงคนนั้นได้หรือยัง แล้วเอ๊ะผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาชื่ออะไรนะ ใครรู้คำตอบคอมเมนต์ด้านล่างนี้ด้วยนะฮะ ยังไงก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมนะครับ คลิปใหม่สนุกๆแบบนี้ก็จะลงทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ยังไงก็ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้จะขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปไปฟังเพลงแทนบอยกัน